จงสำเร็จ กระทำการใดพูดได้เหรอ
พูดได้เลยครับ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นอาจารย์ ขอพิจารณาในการรับชมด้วย
คือผมอ่ะจะให้ท่องพระคาถาเงินล้านมันก็ทั่วไปเนาะ
อ่ะ ใช่
คราวนี้ระหว่างที่เราท่องเนี่ยมันมีเสียงเข้ามาคุยกับผม
ว่า
ว่าเฮ้ยที่เนี่ยท่องไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะ มูมารวย
มูมารวย พาเราไป สายมูตะลู ต้องลองทำอาจารย์เพื่อ ตาทิพย์นั้น
ครับ และวัดนี้เป็นวัดที่ห้า
ครับ
วัดที่ห้านี้นะครับ ที่มาไหว้อยู่ตรงนี้ซึ่งเป็นต้นอะไรครับ
ที่นี่คือวัดมหาธาตุนะครับ
ครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือเศียรพระที่อยู่ในรากต้นไม้นะครับเป็นต้นที่เป็นมงคลเศียรพระที่อยู่ในรากต้นไม้เขาหมายถึงความยั่งยืนความมั่นคงความเข้มแข็ง
อือฮึ อือฮึ
ที่เราต้องมาทำพิธีแล้วไหว้ที่นี่เพื่อให้เรามีรากฐานที่ดีมีความมั่นคงจะทำการใดก็สำเร็จครับ
อือฮึ ครับผมนะเป็นจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งที่นักธุรกิจหลาย ๆ ท่านนะถ้าตรงนี้มาเนี่ยสำเร็จแน่นอน ถ้าขอพรและมีสติ
คือคนส่วนใหญ่มาถ่ายรูปครับ
อืมอืม
จริงๆอ่ะต้องมาไหว้พระสวดมนต์ที่นี่ที่นี่คือจุดรวมพลังที่ดี
ครับ โอเคนะครับ แล้วยังไงต่ออาจารย์
ที่ ที่สำคัญนะครับที่นี่เป็นวัดเดียว
อ่าฮะ
ที่รวมวัฒนธรรมของทุกทุกทุกที่ไม่ว่าจะเป็นขอมอยุธยาสุโขทัยล้านนา
อือฮึ ครับ
มารวมอยู่วัดนี้ดังนั้นวัดนี้มีพลังที่ดีหลายๆด้านเลยครับต้องมา
แต่ที่สำคัญฮะความศรัทธาครับสำคัญสุด
ใช่
ถ้าคุณมีความศรัทธานะ ความสำเร็จใจแน่
ใช่ครับ
ไปครับ เดี๋ยวเราไปต่อให้กับลูกทัวร์ของเราไปไหนต่อครับ ข้างในนี้มีอะไรอีกไหมฮะ
เดี๋ยวให้ไกด์เขาพาทัวร์เพราะที่นี่มีวัฒนธรรมสวยๆเยอะแต่เดี๋ยวเราเนี่ยเดี๋ยวผมพาคุณบอมเนี่ยไหว้พระกันก่อน
ครับ อือฮึ อ่านะครับไปเดี๋ยวเรา
อ่ามาแล้วต้องเจอของดี
ไปไหว้กันครับไป
ใช่ครับ
มูมารวยจะพาเรารวยทำทุกวิธี ไม่ยากเลย ทุกครั้งที่ใจ เราอ่อนล้า มูมารวยมาช่วยเราได้
สาธุ
มูมารวย พาเราไป สายมูตะลู ต้องลองทำอาจารย์เพื่อ ตาทิพย์นั้น พร้อมเฮียบอก พาไปเจอ มูมารวยจะพาเรารวยทำทุกวิธี ไม่ยากเลย ทุกครั้งที่ใจ เริ่มอ่อนล้า มูมารวยมาช่วยเราไง โลกนี้มี วิธีดีดี สายมูตะลู ต่างรู้จัก อาจารย์เพื่อ ตาทิพย์เรา ใช้ Mantra อย่างรู้ดี มูมารวยจะพาเรารวยทำทุกวิธี ไม่ยากเลย
ครับท่านผู้ชมครับและวัดนี้เป็นวัดที่หก
ครับ
ชื่อวัด
ธรรมิกราชครับ
ธรรมิกราชวันนี้เรามาขอพรแบบถูกวิธี การขอพรแบบถูกวิธีที่นี่ขอพรอะไรครับ
ขอพรด้านสุขภาพก็ดีครับแต่จริงๆแล้วขอพรด้านบารมีด้านเขาเรียกว่าฐานอำนาจอย่างเงี้ยจะดีครับ
ครับอ่าฮะ
อย่างเช่นคนที่ทำงานเกี่ยวกับที่ต้องใช้มี downline หรือมีสปอนเซอร์มีคนมาอย่างเงี้ย
อือฮึ
ต้องการจะสร้างรากฐานอันเนี้ย วัดนี้เหมาะมากครับ
อ่าแล้ววันนี้นะฮะหลวงพ่อได้ทำการพรมน้ำมนต์นะอันนี้แบบจังหวะดีมากเลยที่พวกเราได้มารับพอดีเลย
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันข้างในมีอะไรเด็ดครับอาจารย์
วัดนี้มีอะไรเด็ดเลยดีกว่านะ
อ่าข้างใน
วัดนี้เรามีพระนอนที่ดีมากครับและสุขภาพดีสองเรามีเจดีย์สิ่งล้อมนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งเก่าแก่มากก่อนอยุธยาด้วย
อ่าเป็นภาพมุมสูงไปแล้วด้วยเมื่อกี้
และ ใช่ ถูกต้องครับและเรามีวิหารครับ
อ่าฮะ ครับ
เรามีวิหารที่สวยงามมาก
อือฮึ
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าสวยยังไง
ค่ะอ่ะอยากให้ท่านผู้ชมนะหลายๆคนนะติดตามกันมานะในช่องจ๊กมกทีวีรายการมูมารวยจะพาทุกท่านรวยแบบถูกวิธีตามกันมาครับ
มูมารวย พาเราไป สายมูตะลู ต้องลองทำอาจารย์เพื่อ ตาทิพย์นั้น พร้อมเฮียบอก พาไปเจอ มูมารวยจะพาเรารวยทำทุกวิธี ไม่ยากเลย ทุกครั้งที่ใจ เริ่มอ่อนล้า มูมารวยมาช่วยเราไง โลกนี้มี วิธีดีดี ส สายมูตลู ต่างรู้จัก อาจารย์เผือก ตาทิพย์เรา ใช้ Mantra อย่างรู้ดี มูมารวยจะพาเรารวยทำทุกวิธี ไม่ยากเลย ทุกครั้งที่ใจ เรา
ส่วนวิหารหลังนี้ได้ถูกสร้างครอบขึ้นในภายหลังในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ก็จะเป็นสองยุคด้วยกัน ส่วนมากแล้วญาติโยมที่มาก็จะมากราบขอพรเรื่องสุขภาพ ความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองรวมกันเป็นพระวะเดชะปัจจัย ส่งเสริมให้คุณโยมทุกท่านเจริญด้วย อายุวันนะสุขะภระปฏิภาณ ธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติจงบังเกิดขึ้นสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรค สัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิบัติเยสัพ ทานังสัพพะราพังภวันตุเต สาธุ
มูมารวยมาช่วยเราไง มูมารวยมาช่วยเราไง
พวกเรานะอยากจะไปรวยต้องไปรายการมูมารวยเฮ้
ต้องลองทำ มูมารวยพาเราไป สายมูตลู ต้องลอง
จะมหาเทวา
มหาเทวา
อภิลาภา
อภิลาภา
พระวันตุเม
ภวันตุเม
ไม่ได้เขาไม่ให้ท่อง ขอโทษนะครับเอาใหม่ เขาไม่ให้ท่องบทนี้
อาจารย์หันหน้าหันหน้านี้หันหน้านี้
พูดได้เหรอ
พูดได้เลยครับเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นอาจารย์ ขอพิจารณาในการรับชมด้วย
คือผมอ่ะจะให้ท่องพระคาถาเงินล้านมันก็ทั่วไปเนาะ
อ่ะ ใช่
คราวนี้ระหว่างที่เราท่องเนี่ยมันมีเสียงเข้ามาคุยกับผม
ว่า
ว่าเฮ้ยที่เนี่ยท่องไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะทำไมครับ
อ่ะตอนนั้นเนี่ยยังไม่รู้เหตุผลแต่เขาบอกว่าท่องไม่ได้นะเราจะ
อ่ะ
เราจะไปหืออือไม่ได้ละ
อืม
ผมบอกอ่ะแล้วผมแล้วคุณจะท่องท่องอะไรเขาบอกมาที่นี่มีพระเก่าขนาดนี้ทำไมไม่ท่องอิติปิโส
อืม
เขาบอกมาที่นี่ให้บูชาพระไม่ใช่มาหวังรวย
แล้วคนที่บอกอะตรงเนี้ยคือเจ้าที่ที่นี่หรือ
เป็นเทวดาที่
เป็นเทวดา
เทวดาที่
อยู่ด้านใน
อยู่ในองค์
ครับ
พระครับ
ครับผมเขาบอก
ซึ่งเดี๋ยวเราจะเข้าไป
คือคืออาจารย์ได้ยินเลยเขาบอกพูดออกมาทั้งหมดเลย
จริงๆเขาพูดมากกว่านี้แหละแต่จับใจความได้ประมาณเนี้ย
อ๋อ
ซึ่งซึ่งเราอ่ะ รู้แล้วว่าอ๋อมันน่าจะมีจิตของคนที่มาในกลุ่มเราอ่ะหวังเงินหวังทองเยอะไปหน่อย
ครับ คือมาเอาอย่างเดียวละ
ใช่
คือความคิดเขาจะเอาอย่างเดียว
แล้วใช่แล้วท่านน่ะพยายามจะ present หรือพยายามจะแบบบอกเราว่าเฮ้ยมาที่นี่นะมีพระเก่าแก่นะมีสิ่งดีๆนะมาเนี้ยให้มาเอาบารมีให้มาไหว้พระก็เลยต้องท่องอิติปิโส
ครับ อ่าฮะ อ๋อ
เราก็เลยแบบอ๋อไม่รู้ไง
นะ ครับ
อ่ะก็ไม่เป็นไร
อ่า
ก็เลยก็เลยต้องชะงักกลางคันเพราะเขาเขาค่อนข้างจะดุละ
คืออย่างนี้เราอะสวด คาถาเงินล้านมาคือสี่ห้าวัดไม่มีปัญหาอะไรเลย
ไม่มีปัญหาเลย
แต่วัดนี้วัดหน้าพระเมรุ
ใช่ครับ
นะครับซึ่งมีเทวดาบอกอาจารย์ว่าไม่ให้ท่อง
ใช่เขาให้ต้องการให้มาบูชาพระเก่าแก่
เหตุผลเขามีไหมฮะเหตุ
มี เขาบอกว่าที่นี่อ่ะบารมีของพระแรง
เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนครับ
ที่นี่บารมีของพระแรงดังนั้นเราจะต้องมาไหว้พระแล้วมาขอบารมีไม่ใช่ขอเงิน
ครับ
โอ้คาถาเงินล้านค่อนข้างจะเป็นการขอเงินขอทอง
อืม ขอเงินอย่างเดียวเลยอันนี้ปันนี้แบบนี้ท่านครับ
ก็เลยท่านก็เลยเบรกไว้บอกไปไปวัดอื่นท่านไม่ได้ว่าว่าไม่ดีนะแต่ท่านบอกว่าอันนี้มีพระเก่าแก่เรามาด้านนี้ดีกว่า
อ่า อ่าฮะ ครับ
อะไรประมาณนั้นครับ
ท่านผู้ชมครับที่ฟังอยู่ตรงนี้นะครับ พิจารณญาณในการรับชมกันสักนิดนะครับความเชื่อความศรัทธาสำคัญนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นอยากให้ท่านผู้ชมนะครับดูและตั้งสติ ไม่ใช่ดูและต้องเชื่อเลย อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา
วิชาจรณะ
จรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูลอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัพพระเทวมนุสสานังพุทโธภควาเต
มูมารวย พาเราไป สายมูตะลู ต้องลองทำอาจารย์เพื่อ ตาทิพย์นั้น พร้อมเฮียบอก พาไปเจอ มูมารวย
และตอนนี้นะเราเข้าสู่วัดที่แปดชื่อวัดอะไรครับอาจารย์
วัดกษัตราธิราชครับ
วัดกษัตราธิราชนะเป็นวัดที่แปดแล้ว
ใช่ครับ
วัดนี้เราได้ทำการท่องพระคาถาเงินล้านได้
ใช่ครับและที่นี่จะเป็นวัดที่ท่องพระคาถาเงินล้านเป็นวัดสุดท้ายด้วย
ว้าว
เพราะ
แล้ววัดต่อไปวัดที่เก้าเราท่องไม่ได้เหรอครับ
วัดชัยวัฒนารามเรามีของดีจะแจกเรามียันนางกวักดีๆจะแจกดังนั้นเราจะไม่ท่องคาถาเงินล้านแล้วครับ
อืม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  อ๋อครับผมเพราะว่าวัดที่เจ็ดที่เราผ่านมาเกิดอุบัติเหตุที่ท่านได้เห็น ที่ผมได้ถามแล้วผมตกใจและอาจารย์ก็ตกใจมากกว่าผมทั้งนี้ทั้งนั้นก็นะครับ เป็นไปได้หมดเป็นไปได้หมดอาจารย์ได้ยินเสียงคนเดียวแต่พวกเราได้ยินเสียงไม่ได้ยินเสียงนะแต่ทั้งนี้นั้น ตอนนี้พวกเราเข้าไปข้างในแล้ว
ใช่ครับ
นะ วัดนี้ขออะไรสำเร็จครับ
วัดนี้เป็นวัดที่พิเศษมาก
ครับ
วัดนี้ถ้าทำงานเกี่ยวกับราชการทำงานกับพวกข้าราชการทหารกระทรวงต่างๆดีนะดังนั้นใครที่ทำงานกับส่วนราชการนะครับ
อืม
ต้องมาขอพรพระองค์ท่านที่
อืม
ที่เนี่ยให้พรด้านนี้ดีนักแลครับ
ว้าว
ประมูลเปิดซองเนี่ยจำที่สุดเลยครับ
อ่านะครับทั้งหมดนะครับสามสิบห้าคนนะจะรวยวันไหนผมไม่รู้แต่ผลเกิดภายในสามเดือน
ยังไม่เคยเกินครับ
นะไม่เคยเกินนะครับนะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันดีกว่านะครับว่าจะสวยงามแค่ไหนและศักดิ์สิทธิ์แค่ไหนในวัดที่แปดครับกษัตราธิราชครับผมไปครับเจอครับอาจารย์
ใช่ ไป ไปร่วมไหว้พระกัน ที่ราช
มูมารวย พาเราไป สายมูตะลู ต้องลองทำ อาจารย์เพื่อ ตาทิพย์นั้น พร้อมเฮียบอก พาไปเจอ มูมารวย
ครับท่านผู้ชมครับและวัดนี้เป็นวัดที่แปดวัดกษัตราธิราชนะครับผมต้องขอนะคุยกับพี่ก้อยนะครับซึ่งพี่ก้อยนี่ผมรู้จักมานานแล้วครับพี่ก้อยแนะนำตัวนิดนึง
ค่ะสวัสดีค่ะก้อยนะคะอาอาชีพทำสำนักงานบัญชีค่ะรับทำบัญชีและสอบบัญชีค่ะ
อ่า ครับผมและอีกท่านครับผมชื่อ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เก๋ค่ะ พัชรีพรสิงห์ชาค่ะ ทำธุรกิจจิวเวลรี่ค่ะ
ครับผมนะฮะผมอยากจะถามพี่ก้อยนิดนึงครับว่า วัดที่แปดแล้ว ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างรู้สึกอย่างไรครับ
รู้สึกอิ่มใจค่ะเพราะทุกครั้งที่มาวัดเราก็แค่มาไหว้แล้วก็กลับเราไม่ได้รู้ว่าการมาไหว้ที่ถูกวิธีทำยังไงอันนี้เป็นครั้งแรกเลยค่ะที่มาไหว้แบบถูกวิธีค่ะ
อืม อืม ครับรู้สึกว่าอิ่ม
อิ่มบุญ
อิ่มอิ่มบุญไหม
อิ่มบุญค่ะ
แล้วก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเรามาทำถูกแล้ว
ใช่ค่ะใช่
นะครับแล้วสำหรับอีกท่านครับรู้สึกยังไงบ้างครับ
ส่วนเก๋ก็คือจริงๆปกติเวลามาทำบุญนะคะ เราจะมีความกังวลใจว่าเฮ้ยเราทำถูกไหม เราครบถ้วนสมบูรณ์ไหม
อ่าฮะ อ่าฮะ
แต่การมาครั้งนี้คือมันมีความผ่อนคลายและมีความมั่นใจว่า เรามาเนี่ยเก้าวัดเนี่ยวันเนี้ย มันต้องครบถ้วนสมบูรณ์ตามขั้นตอน
อ่า
เรามีความมั่นใจแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าการไหว้ในแต่ละวัด
และ
เรารู้สึกอิ่มเอม เรารู้สึกว่าเอ้ย มันได้บุญจริงมันได้ทำอย่างครบถ้วนสมบูรณ์
อืม จากจิตความรู้สึกกับความตั้งใจ
ใช
มัน่เกิดมาเอง มันรู้สึกเองนะครับทริปต่อไปมีอีกมาไหม
ใช่
มาค่ะ
มาไหมครับ
มาค่ะ
นะครับ โอเคนะขอขอฝากด้วยนะรายการมูมารวยนะนำโดยอาจารย์เผือกตาทิพย์กับผมเฮียบอมจ๊กมก จะทริปต่อไปจะมีความโดดเด่นจะมีไฮไลท์ เราจะไปไหนต่อรอติดตาม
ได้
ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
มูมารวย พาเราไป สายมูตะลู ต้องลองทำอาจารย์เพื่อ ตาทิพย์นั้น พร้อมเฮียบอก พาไปเจอ มูมารวยจะพาเรารวยทำทุกวิธี ไม่ยากเลย ทุกครั้งที่ใจ เริ่มอ่อนล้า
วัดที่เก้า โอ้โห อาจารย์
ครับ
เรามาถึงวัดที่เก้า เวลาตอนนี้อยู่ที่ อีกห้านาทีห้าโมง
ร่มเย็นเป็นสุขไหม
สุดๆฝนไม่ตก
อืม ใช่
นะครับ วัดนี้ชื่อวัด
วัดนี้ชื่อวัดชัยวัฒนาราม
ครับผมประวัติของวัดชัยเนี่ยเป็นอย่างไรครับ
วัดนี้เป็นวัดที่พระเจ้าปราสาททองท่านสร้างขึ้น
ครับ
ตัวท่านน่ะต้องการจะสร้างบารมีให้ยิ่งใหญ่เป็นหน่อเนื้อเชื้อกษัตริย์นะครับ
อ่าฮะ
ดังนั้นท่านก็เลยไปปราบทางละแวก
ครับ
แล้วก็เอาวัฒนธรรมเอาศิลปะกลับมาอยุธยาแล้วก็มาสร้างเป็นวัดชัยวัฒนารามนี่แหละ
โหแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ผมอยากให้นะครับพี่ เพื่อนๆนะ และเจ้าของบริษัทที่อยู่ตรงนี้ครับ อาจารย์เชิญนี้ครับ
ครับ
เจ้าของบริษัททั้งหมดนะที่มาร่วมอยู่ตรงเนี้ย
ครับ
ถามว่าต้องขอพรไหมที่นี่
จริงๆขอพรก็ได้
ครับ
แต่ไม่ได้เด่นด้านการขอพร
อ่า
สิ่งที่เด่นที่เนี่ยคือที่นี่มันมีมิติทับซ้อนหลายๆเรื่อง มาอยู่ที่นี่
คือ เป็นประติมากรรม
เป็นประติมากรรมด้วยแล้วก็มันเป็นจุดหลักฮวงจุ้ยหลักอะไรพวกนี้ที่เขาสร้างตรงตำแหน่งเนี้ยมันก็เลยไปทับภพต่างๆปนกันอยู่
อ่าฮะ อ๋อ ครับผม
เหมือนที่หนังเหมือนหนังเรื่องหนึ่งหนังดังที่เคยเล่นมา
อ่าฮะ ครับ
ที่เขาแต่งชุดไทยกันมาทำไมเขาต้องมาสร้างให้ข้ามภพณจุดนี้
ครับ
จริงๆมันมีมูลอยู่ว่าที่เนี่ยมันทับอยู่หลายภพหลายชั้น
แล้วมีการแต่งชุดไทย
อ่า
มีการแต่งชุดไทยเข้ามา มีการเช่าชุดไทยมา อันนี้เขา
ครับ
เป็นอะไรฮะ คือเป็นวัฒนธรรมที่นี่เหรอครับหรือไง
ข้อที่หนึ่งเป็นวัฒนธรรม
ครับ
ข้อที่สองเลยนอกจากเป็นวัฒนธรรมแล้วคือส่งเสริมวัฒนธรรมเห็นไหมเป็นด้วยนะ
อ่าฮะ อือฮึ อ่ะ อ่ะ
และส่งเสริมวัฒนธรรมด้วยกับข้อที่สามก็คือละครดี
อ่ะ
ใครๆก็อยากจะเอาตัวเองย้อนกลับไปในยุครุ่งเรืองของอยุธยา
กี่ปีณตรงนี้
ถ้าพระเจ้าปราสาททองไม่ต่ำกว่าสี่ห้าร้อยปีแน่ๆ
ว้าว
แน่ๆครับ
ครับผมนะฮะ เพราะนั้นแล้วนะ ผมอยากให้ท่านผู้ชมนะฮะ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ในช่อง JOKMOK TV ในรายการมูมารวย
ใช่ครับ
วันนี้เราได้มา ทำพิธีแบบถูกต้องนะกับอาจารย์เผือกตาทิพย์ณตรงนี้นะครับเดี๋ยวอีกสักครู่เราจะเข้าไปด้านในเราไปปิดรายการด้านในกันนะครับ
ใช่ ใช่ครับ ได้เลย
แล้วเจอกันครับ
ขอบคุณครับ
พาเราไป สายมูตะลู ต้องลองทำ อาจารย์เพื่อ ตาทิพย์นั้น พร้อมเฮียบอก พาไปเจอ
ผมมีของดีมาให้ทุกท่านนะครับไม่ได้ให้เช่านะเราให้จริงๆอ่ะนี้ปลุกเสกแล้วนะครับยันนี้คุณสมบัติคือเรียกทรัพย์ ล้วนๆเรียกทรัพย์เรียกโชคเรียกโอกาสดีๆเข้ามา
บอกป้ายมาเลย
อ่ะ ประเด็นคือ ผม ผมจำเป็นต้อง ให้ผู้ที่มีอายุเยอะที่สุดในนี้ก่อน
ให้กำลังใจให้กำลังใจ ให้กำลังใจ
พี่อันเชิญครับ
ท่านสว
อ่ะ มีมีถ่ายรูปเนาะอ่ะพี่อันครับ
ใช้ Mantra อย่างรู้ดี
เป็นคู่แข่งทนายตั้มเอ้ยไม่ใช่
ทำทุกวิธี ไม่ยากเลย ทุกครั้งที่ใจ เริ่มอ่อนล้า มูมารวยมาช่วยเราไง เมื่อเราเจอ ทางที่ดี มูมารวย นำทางไป เฮียบอมเจ้ามองลุยเลยน้องน้อง ใช้ใจจงเชื่อไปเลย มูมารวยจะพาเรารวย
ไปกันมูมารวย แล้วพบกันครับ
กดติดแล้วก็กดถูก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 
ครับ สวัสดีครับคุณแจ็ค หลังจากที่ไป
ครับ
รายการมูมารวยทริปครั้งนี้นะ เกิดผลอะไรได้บ้างครับ
ครับ อัศจรรย์มากครับผมก็ก็คือ จบจบงานไปงานหนึ่งนะครับ ที่จังหวัดอุดร ซึ่งตามงานนี้มาประมาณสามเดือนนะครับ ทั้งเสนอราคาทั้ง present ทั้งทำแบบไม่ผ่านสักทีนะครับ พอกลับมาจาก จากที่ไปมูมารวยมาเนี่ย ที่อยุธยาเนี่ยไหว้พระเก้าวัดเนี่ย นะครับ อีกวันเช้าวันรุ่งขึ้นนะวันจันทร์นะครับ ลูกค้าเซ็นใบตอบรับใบเสนอราคาแอปพูมาเลย แล้วก็พร้อมโอน มัดจำส่วนแรกมาเลยทันทีเลยครับผม
เท่าไหร่ครับ
สุดยอดมากๆ ก็มูลค่างานมันสี่แสนห้านะครับ
แล้ว
ก็มัดจำมัดจำงวดแรกก็สามสิบเปอร์เซ็นต์
วัน
โอ้โห
แล้วก็ได้หนูอธิษฐานจิตวันสุดท้ายอ่ะพี่ที่ก่อนที่จะกินข้าวอ่ะ
อือหือ
อ่า หนูก็อธิษฐานตรงนั้นแหละที่อาจารย์อาจารย์เผือกแกบอกว่าวัดเนี้ยเป็นวัดที่ชนะใช่ไหมขอในเรื่องของการชัยชนะหนูก็เลยตั้งจิตอธิษฐานขอขอแค่อย่างเดียว ก็คือขอให้พี่เอ๋มีรายชื่อจับรางวัลแค่นั้นเองพี่
อือฮึ
แค่นั้นค่ะแล้วก็มานั่งกินข้าวก็มาลุ้นรางวัลก็ได้
อือฮึรางวัลนี้ยากไหมที่จะได้
โอ้ยมันกี่คนนะพี่เอ๋ ร้อย ร้อย ครั้งที่แล้วอะไรร้อยยี่สิบหรือร้อยเจ็ดสิบ
อือฮึ